ครับสวัสดีครับตะกี้ผมพูดถึงฮิวหนึ่ง ที่ใช้คู่กับ ตัวปุ๋ยน้ำ301ซึ่งเป็น double นะครับมันจะทำให้เขียว โอ้โหแล้วก็ งามเร็วอะฮะเอาว่าฉีดวันนี้พรุ่งนี้เขียวอะ เอาเลยใช้ฮิวหนึ่งกับ301นะ แล้วผมลืมบอกไปว่าฮิวหนึ่งน่ะนอกจากมันจะทำให้พืชกินอาหารได้เยอะแล้วเนี่ยมันยังมีส่วนป้องกันเพลี้ยหนอนแมลง แล้วในตัว301ก็มีส่วนป้องกันเพลี้ยหนอนแมลงเพราะ301มันใส่ตะไคร้หอม สะเดาบดว่านหนอนตาลหยากเข้าไปด้วยส่วนฮิวน่ะมันเป็นกลุ่มไคโตซานซึ่งมันเกิดการระคายเคืองต่อพวกหนอนเพลี้ยแมลงมันไม่ชอบมาเกาะ ทีนี้ <coughs> มาพูดถึงเชื้อโรค พืชปลูกแล้วชอบเป็นโรคกันเยอะ ผมก็จะพูดถึงตัวเอ็กมิกาดตัวเนี้ย เดิมทีมันขายดีมากนะอยู่ที่จอยคอยแล้วตอนนั้นมันยังไม่มีทะเบียน มันเป็นสมุนไพรก็เลยให้ถอดออกไปเพื่อไปขอทะเบียนตอนนี้ได้ทะเบียนมาแล้วมันยับยั้งและทำลายเชื้อโรคทุกตัว ที่เกิดขึ้นทางใบนะทางลำต้นนะฉีดเลยครับฉีดเข้าต้นทีนี้ เวลาฉีดมันต้องใช้คู่กับตัวนี้ จะดีมาก ตัวนี้เดิมทีมันยางพารามันไม่ไหลเป็นพวก เปลือกแตกหน้ายางตายรากเน่าโคนเน่าเลยก็เลย ทำตัวฮิวสองเนี่ยที่จริงฮิวสองมันรักษาโรคในท่อลำเลียงอาหารของพืชทั้งไซเลมโฟเอม และตัวเนี้ย มันไปยับยั้งบล็อกเชื้อไม่ให้มีการขยายตัว เห็นไหมครับถ้าใช้คู่กันตัวนี้ทำลายยับยั้งอีตัวนี้ไปบล็อกไม่ให้เชื้อขยาย มันเหมือนเราให้ยาสองตัวเลย ตัวนี้กำลังลามอยู่ใช่ไหมโดนเข้าไปปั๊บมันเป็นสมุนไพรนะเชื้อจะตาย ส่วนตัวนี้ เชื้อโรคมันอาศัยการแบ่งเซลล์ครับฟังกัสโปรซิตโปรซัวพวกเชื้อโรคต่างๆ ถ้ามันแบ่งเซลล์ในระยะเวลาที่มันกำหนดไม่ได้มันจะตาย ไอ้หิวเนี่ยหิวสองเนี่ยมันเป็นฟิล์มไงฮะ พอมันเจอเชื้อโรคมันล็อกเลยกอดไว้ เชื้อโรคก็ดิ้นดิจะออกมาขยายตัวออกไม่ได้ตาย <laughs> ก็ได้ไหม หิวสองงั้นถ้าต้นไม้ใหญ่ไม้เล็กแล้วแต่นะถ้ามีปัญหาเรื่องเชื้อโรคเชื้อราเอาหิวสอง ผสมกับ เอมิกาดอันนี้สัก20 ซีซีนี่ก็20 ซีซี mix กันเป็น40 ซีซี ฉีดเลย หลายคนบอกเอ้าแล้วอย่างนี้มันจะไม่เสียเที่ยวก็ใส่ตัวนี้ไปด้วยดิ301ก็ถือว่าฉีดปุ๋ยไปด้วย301 5 ซีซี หิว2 20 ซีซี เอ็นมิกาด20 ซีซีรวมแล้วเป็น45 ซีซีน้ำ1เป้ฉีดเลยครับ ต่อให้พืชเป็นโรคอะไรก็ตามใบหงิกใบงอใบเหลืองยกเว้นพวกแมลงแมลงท่านก็ต้องไปเอา พวกบิวเรียมาใช้ ทีนี้ ดูนะไอ้สามประสานเนี่ย นี่คือสูตร จัดการเชื้อโรค ล็อกเชื้อโรค และตัวนี้ก็ทำให้มีการดูดซึมได้เร็วด้วยและใส่ตัวปุ๋ยน้ำ301ไปด้วยบำรุงไปด้วยไม่เสียเที่ยว ดีไหมครับ ชัดเจนนะถ้าอย่างเงี้ย บางคนบอกเอามันยังไม่ป่วยฉีดได้ไหมได้เขาเรียกว่าฉีดป้องกัน ก็ตะกี้ท่านบอกว่าเห็นบอกให้ใช้ตัวนี้กับฮิ้วหนึ่ง ใช่ไหม เพื่อให้มันเร่งงามใช่ไหมแต่ถ้าต้องการอยากจะยับยั้งเชื้อโรคเลยก็ท่านก็เล่นชุดนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ มันมีทางเลือก ดังนั้นพืชที่ป่วยแล้วหรือยังไม่เป็นโรคใช้ได้เลยครับเอ็ดมิกาด ฮิว2 301เดเด เห็นไหมแต่บางคนบอกเอ้ยถ้าเรายังไม่ใช้ฮิว2ใช้ฮิว1อยู่ฮิว1มันก็ป้องกันโรคได้ในระดับหนึ่งแต่นี่ผมพูดถึงเมื่อเป็นแล้ว เห็นไหมครับ ของเรามีอะไรเล่นเยอะมากส่วนปุ๋ยเม็ดทางดินนู่น633มีซิลิคอนปรับดินไม่ให้เป็นกรดมีซิลิก้าฆ่าเชื้อโรคในดิน มีไตรโคเดอร์มาไล่กินเชื้อโรคในดินครบ ที่นี่ครับจอยแอนคอย มีอะไรให้ท่าน ได้พิสูจน์สุดยอดครับ